อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยั่นท่ะแม่เราไม่เรียกว่าต่อเลยค่ะต่อเลยสบายดีเซ็งวันนี้เริ่มมาจากจังภาษาซอสโปอปะด้านเนาะก่อนอื่นแซงเองบอกหุ่นจักว่าธุรกิจออนไลน์เมืนอยัางเนาะแต่พรอะไรมาหุ่นจักกับบริษัทสยามซีรีส์ซันเนาะเหล่าๆเอาตัวเองเขามาเฮียนในอัคารมีริงไลยหุบว่าไล่หลายจากเทปออนไลน์เนาะบริหนียะกันพิคิดเนาะแค่มีมือถือเครื่องเดียวเดี๋ยวกับมีความพร้อมเดี๋ยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะเพราะว่าเขาเข้าม่านีเขา นับจากที่เฮาบ่เคยเป็นบ่เคยรู้หยังเลยเนาะเขามาบริษัทเขาสอนเนาะซัพพอร์ตเฮาทุกอย่างนอกจากการที่บ่เคยโพตทักโพสต์ทักบ่เป็นนนนี่นั่นเนาะเพิ่นสอนเนาะและระบบเขายังซัพพอร์ตเฮาทุกอย่างจากการที่แบบว่าตัดแต่งคลิปเฮ็ดหยังบ่เป็นเนาะเพิ่นสอนให้เฮาจนเฮาสามารถเฮ็ดได้และตอนนี้บริษัทกําลังสอนกันไลฟ์สดทางออนไลน์เนาะทีทุกวันนี้ก็สามารถแบบว่าขายขายออนไลน์ได้มีรายได้เข้าทุกๆวันเนาะอันนี้คือ น่าหลายจากออนไลน์นทีมันมีจริงเนี่ยก็เกิดเกิดจริงหลายหลายพ้นหากทีดีที่สุดเนาะอันนี้คนคิดไร่ที่ยากยากหรือบ่าบกบกกับ,บกเขามาเยอะในตรงนี้มีบอกเลยว่าที่เด็กศาสตร์โบแมนธุรก,กิจแซทรกสูดหรือว่าโบแมนขายตรงหรือว่ายังทีทุกคนคิดเนาะย่ากดอกยากโกเนาะอันนี้คือเฮาบริหลายโบมีรายได้จากการแนะนําคนอันนี้คือเฮามาบกตอ่อธุรก,กิจเนาะสำหรับพารที่แบบว่าอยากผู้จักธุรก,กิจออนไลน์เนาะ ให้ฝ่าเอาตัวเองเขามาเยียนหูระบบออนไลนเนาะเพื่อจะตอบโจทย์ชีวิตเฮาไปได้ให้มาเยียนหูในธุรกิจอันนี้เนาะแล้วสิสามารถให้เฮาสร้างให้เฮามีรายได้ขึ้นทุกๆวันเนาะคือหลายๆคนที่เข้ามาเนาะเขาสามารถมีรายได้ได้ในทุกๆวันเนาะโดยที่บ่ได้การไล่มาจากการแนะนําคนเนาะอันนี้ยากเด้อคือบ่แม่นแซ่กโซบ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดธุรกิจแบบายตรงอัน